เคียวโกะเคียวโกะจัง
อะไรอีกล่ะกำลังไปเดี๋ยวนี้แหละ
นี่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 มิยามุระคุงน่ะเป็นแฟนลูกใช่ไหมล่ะ
อะ ใช่แล้วล่ะ มีปัญหาอะไรไหมเล่า
โย นี่หกหมดหกหมดแล้วนะ
คุณโฮริ
แต่พ่อไม่ชอบคนไว้ผมยาวนะ
ไปส่องกระจกดูตัวเองมั่งเหอะ
คือผมจะตัดครับ จะตัดให้สั้นแน่นอนครับ
ไม่ต้องหรอก ลองเก็บผมไว้ก่อนดีกว่าน่าเสียดายนะ
มิยามุระไม่ต้องไปจริงจังหรอก
แบบนี้เหรอครับ
เคียวโกะจังขอที่หนีบผมหน่อย
หา โธ่
มิยามุระคุงเป็นที่นิยมในหมู่สาวๆหรือเปล่าล่ะ
เอ๊ะไม่ครับไม่เลยสักนิดเดียว
เป็นที่รองมือรองเท้าของเคโกะจังโอเคงั้นเหรอ
ครับ ผมเองก็ชอบคุณโฮริที่เป็นแบบนั้นน่ะ
ดีจุงฉันก็อยากจะกลับไปเรียนม.ปลายบ้างจัง ยอ
เอาเลยค่ะกิฟเพียบเลย